สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ Winston George อายุ 45 ปี เกิดและเติบโตในสาธารณรัฐตรินิแดดและโตเบโก เป็นหมู่เกาะที่ตั้งอยู่ทางใต้ของทะเลแคริบเบียน ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเวเนซุเอลา พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นที่ราบ โดยมีเนินเขาและภูเขาไม่สูงมากนัก เป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางด้านชาติพันธุ์ ภาษา รวมไปถึงศาสนาด้วยครับ วินสตันมีพี่ชายคนหนึ่ง พวกเขาเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากๆ มักจะคอยดูแลกันอยู่ตลอดเวลา พี่ชายของเขามีชื่อว่ารอน พ่อแม่ของพวกเขาสอนให้รู้จักสามัคคี ช่วยเหลือกันในยามลำบาก ให้เอาครอบครัวเป็นที่ตั้งเป็นต้น แต่พอพี่ชายเริ่มโตขึ้น เขาได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่รัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา แต่ก็แวะมาเยี่ยมคนที่บ้านอยู่เรื่อยๆครับ รอนเห็นความสามารถของวินสตันที่เก่งในด้านช่างฝีมือ หรือความคิดสร้างสรรค์ในการตกแต่งบ้านให้สวย ดูดี และมองเห็นว่าเขาเป็นคนที่พัฒนาตัวเองได้ตลอด เป็นคนที่มีจรรยาบรรณในการทำงาน รอนจึงได้แนะนำให้วินสตันย้ายไปอยู่กับเขาด้วยกันที่นิวยอร์ก เขาอยากช่วยให้วินสตันมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ส่วนพ่อแม่ของพวกเขาก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับ แต่พวกเขาก็จะคอยแวะมาเยี่ยมเยียนอยู่เรื่อยๆทุกปี วินสตันใช้เวลาคิดไม่นานเลยครับ เพราะพี่ชายของเขาเองก็ประสบความสำเร็จในด้านการงานเหมือนกัน เขาจึงคิดว่ามันคงถึงเวลาแล้ว ที่ตัวเองจะออกไปหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆบ้าง ซึ่งในที่สุดเขาได้ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับพี่ชายอย่างรอน ในช่วงอายุเพียง 20 ปีต้นๆครับ พอชีวิตของวินสตันเริ่มไปได้สวยกับงานที่เขาทำอยู่ ซึ่งรายได้มันค่อนข้างสูงเลยทีเดียว กับพวกงานฝีมือหรือใช้ความคิดเยอะๆ ทุกๆ ครั้งที่เขาให้รางวัลตัวเอง เขามักจะชวนพี่ชายอย่างรอน หรือเพื่อนร่วมงานที่สนิทด้วยไปปาร์ตี้สังสรรค์ บางครั้งก็จะไปนั่งดื่มชิลกันบนเรือ วินสตันพูดคุยกับรอนในคืนสังสรรค์ด้วยกันว่า เขาตัดสินใจไม่ผิดเลยที่เชื่อพี่ชาย จนชีวิตตอนนี้มันดีมากๆ ซึ่งในคืนเดียวกัน รอนมีภารกิจที่ต้องไปทำ ส่วนวินสตันอยู่ต่อ และเขาได้พบกับดาลีนไวท์แมนอายุ 29 ปี ที่กำลังยืนสวยๆชมวิวอยู่เพียงลำพัง และตอนนั้นพี่ชายเขาก็ไม่อยู่แล้ว แต่เพื่อนคนสนิทคนอื่นๆยังอยู่ต่อในงาน พวกเพื่อนๆแอบเห็นว่าวินสตันค่อยๆเดินเข้าไปชนแก้วกับดาลีนเพื่อพูดคุย ซึ่งทั้งสองก็หัวเราะยิ้มแย้มกันไป ตามรายงานดาลีนเคยแต่งงานมาแล้วนะครับ แต่ได้หย่าร้างกับสามีไป ซึ่งเธอมีลูกติดอยู่หนึ่งคนครับ ลูกของเธอมีชื่อว่าเจียวานนี่ครับ ดาลีนเกิดและเติบโตที่นิวยอร์กซิตี้ เธอทำงานให้กับบริษัทเกี่ยวกับกองทุนรวม โดยเป็นการรวบรวมเงินของนักลงทุนต่างๆ มาลงทุนตามนโยบายของกองทุนรวมนั้นๆ ได้กำหนดไว้เป็นต้น หลังจากที่พวกเขาทั้งสองคนได้ทำความรู้จักกัน เริ่มสนิทกันมากขึ้น พวกเขาได้ตัดสินใจคบหาดูใจกันครับ เธอเองได้พาเขาไปทำความรู้จักกับคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพี่ชายหรือพ่อแม่ของเธอ และที่สำคัญ แนะนำให้เขารู้จักกับเจียวานนี่ที่ตอนนั้นยังเล็กอยู่ ในเวลาต่อมาวินสตันเองได้พาเธอไปพบกับรอนและภรรยาของเขาด้วยนะครับ เพื่อทำให้ทั้งสองฝ่ายได้รู้จักกัน รอนเองเปิดเผยว่าดาลีนเป็นคนที่น่ารักมาก พูดเก่ง เข้าถึงง่าย เป็นคนที่เขาคิดว่าน่าจะเหมาะสมกับวินสตันดี เพราะเขาเป็นคนที่พูดน้อยอยู่แล้ว ทุกอย่างมันก็ดู perfect ลงตัวจริงๆ ทุกคนในครอบครัวต่างเข้ากันได้ด้วยดีทั้งหมด ไม่มีปัญหาอะไรกันเลย จนในที่สุดทั้งวินสตันและดาลีนได้ตัดสินใจย้ายถิ่นฐานไปอยู่อีกเมืองหนึ่งด้วยกัน โดยอยู่ห่างจากนิวยอร์กซิตี้ประมาณ 7 ชั่วโมงกว่า ถ้าขับรถไปครับ หลังจากที่ย้ายถิ่นฐานไปแล้ว พวกเขาเริ่มหาซื้อบ้านเป็นของตัวเอง แล้วตัดสินใจแต่งงานกันไปในปี 2002 หลังจากที่คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนาน ส่วนเงินเก็บที่พวกเขาสะสมกันมาทั้งสองคน มันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เพราะรายได้ของพวกเขามันเหลือเฟือมากๆครับ พวกเขาจึงได้ไปซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งในนิวยอร์กซิตี้และรวมไปถึงบ้านในตรินิแดดและโตเบโกด้วยครับ เพื่ออาจจะมองหาลู่ทางเพื่อทำธุรกิจต่อไปได้ เหมือนกับให้คนมาเช่าบ้านอะไรแบบนี้ครับ แต่หลังจากเหตุวินาศกรรมวันที่ 11 กันยายนปี 2001 ที่ผู้ก่อการร้ายจี้เครื่องบินโดยสารของสหรัฐอเมริกาไปถึง 4 ลำ และบังคับให้บินชนตึกสูงระฟ้า 2 ตึกในนครนิวยอร์ก จนทำให้มีผู้เสียชีวิตนับหลายพันคน ทำให้หลายๆ บริษัทถึงกับต้องปิดตัวลงไป เช่นเดียวกันกับบริษัทของดาลีนครับ จนทำให้เธอว่างงานไปตามลำดับ แต่โชคดีที่ถึงแม้ว่าบริษัทจะเสียหายอย่างหนักกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ทางบริษัทเองได้เข้าไปซื้อกิจการอื่นๆในเมืองเมนที่เธออาศัยอยู่พอดี และจึงได้ติดต่อให้เธอเข้าไปทำงานได้เหมือนเดิม ชีวิตของพวกเขาในช่วงนั้นเหมือนกำลังจะแย่ แต่สุดท้ายมันกลับมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น พวกเขาทั้ง3คนได้ใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆครับ จนในปี 2008 เจียวานี่ที่อายุได้ราวๆ 13 ปีแล้ว เขาสนิทสนมกับวินสตันมากครับ เขามักจะให้วินสตันช่วยสอนทำนู่นทำนี่อยู่ตลอด เป็นเหมือนกับพ่อลูกกันจริงๆ พอถึงช่วงกลางดึกของวันที่ 19 มิถุนายนปี 2008 มันได้มีคนร้ายบุกรุกเข้ามาในบ้าน คนร้ายได้จับเธอกับลูกชายมัดมือมัดเท้า กว่าเธอจะช่วยให้ตัวเองหลุดจากตรงนี้ได้ มันต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่พอสมควร หลังจากนั้นเธอได้คว้าโทรศัพท์แล้วโทรแจ้ง 911 ประมาณตี 5 ของวันที่ 20 ดังนี้ครับ
You could hear somebody come into your house? They robbed my house last night. Just stay on the phone, okay? My son is out there. I'm gonna hang up. Don't hang up. Where is your son? He's in the next room.
เจ้าหน้าที่เองได้พยายามสอบถามข้อมูลจากเธอให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้มันง่ายต่อการเตรียมความพร้อมที่จะส่งทีมงานไป และเพื่อป้องกันว่าคนร้ายนั้นมีอาวุธอยู่หรือไม่ ซึ่งดาลีนยังเชื่อว่าคนร้ายอาจจะยังอยู่ในบ้าน หรือขนข้าวของมีค่าอะไรออกไปด้วยหรือเปล่า เธอไม่แน่ใจมากนัก แต่ในขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ให้เธอวางสายไปนะครับ จนกว่าตำรวจจะมาถึง ตามรายงานเปิดเผยว่า เจ้าหน้าที่ผู้หญิงที่อยู่ในสายที่พูดคุยกับดาลีนอยู่ เธอเองคิดเสมอว่าถ้าตัวเธอไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นจริงๆ เธอจะทำอย่างไร เธอมีลูกด้วยเหมือนกัน ซึ่งความเป็นแม่ สัญชาตญาณมันบ่งบอกให้เธอพยายามช่วยเหลือดาลีนให้ได้มากที่สุด จากนั้นเธอได้ให้ดาลีนไปเช็คดูในห้องนอนดูว่าลูกชายของเธอเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งดาลีนค่อยๆเดินออกจากห้องน้ำไปหาลูกชาย โดยลูกชายเหมือนจะถูกทำร้ายแล้วสลบไป แต่พอเธอสะกิดหรือปลุกให้ตื่น เขาก็มีสีหน้ากลัวอย่างเห็นได้ชัด แถมยังตัวสั่นไปหมด เจ้าหน้าที่ถามต่อว่าแล้วสามีของเธอล่ะอยู่ที่ไหน เธอบอกว่าเธอไม่แน่ใจเหมือนกัน เธอจำได้ว่าตอนนั้นเธอได้ยินเสียงสามีของเธอกลับมาถึงบ้าน ในขณะที่เธอกำลังถูกมัดอยู่ จากนั้นก็มีเสียงของผู้ชายทะเลาะหรือต่อสู้อะไรกันอยู่ สักพักใหญ่ๆเลย ซึ่งพอเวลาผ่านไปเสียงเหล่านั้นมันได้เงียบลง เจ้าหน้าที่บอกกับเธอให้อยู่ข้างในห้องกับลูกไปก่อน ถ้าตำรวจยังไปไม่ถึงบ้านอย่าเพิ่งออกมา จากนั้นประมาณ 5-10 นาทีได้ ตำรวจได้มาถึงที่บ้านของเธอแล้วครับ จากนั้นดาลีนได้วางสายโทรศัพท์ไป ตำรวจได้พาทั้งสองคนออกมาจากบ้าน โดยดาลีนพยายามจะหาสามีของเธอด้วยนะครับ แต่ตำรวจได้ให้เธอออกไปก่อน ต่อมาตำรวจได้ค่อยๆ ตรวจค้นทีละห้อง แต่ไม่พบกับสามีของเธอเลย จนพวกเขาได้ไปเห็นกับคราบเลือดที่อยู่ตรงประตูทางลงไปชั้นใต้ดิน พวกเขาเปิดประตูแล้วค่อยๆเดินลงไปอย่างระมัดระวัง เพราะคนร้ายอาจจะยังหลบซ่อนตัวอยู่ในนั้นก็เป็นได้ พอลงไปแล้วตำรวจเห็นกับผู้ชายคนหนึ่งที่นอนแน่นิ่งไปกับพื้น ด้วยลักษณะถูกมัดมือและเท้าไว้ นอกจากนี้ตรงบริเวณศีรษะและใบหน้าของเขา ยังมีถุงพลาสติกที่เหมือนคนร้ายทำให้เขาขาดอากาศหายใจไปอีก ไม่เพียงแค่นั้นตำรวจยังพบกับบัตร ID ของเหยื่อ โดยถูกระบุว่าเป็นวินสตันครับ กระเป๋าเงินของเขายังถูกพบในที่เกิดเหตุ นั่นหมายความว่าคนร้ายไม่ได้หวังที่จะมาปล้น เพราะบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตต่างๆก็อยู่ครบ ต่อมาตำรวจกลุ่มแรก ได้แจ้งให้หน่วยอื่นๆที่เกี่ยวข้องมาสมทบ เพื่อช่วยเช็คและดูแลเคสนี้ต่อไป เจ้าหน้าที่นายหนึ่งได้เดินออกมาหาดาลีนกับลูกชายที่รออยู่นอกบ้าน แล้วแจ้งข่าวร้ายนี้ให้กับเธอทราบครับ ว่าสามีของเธอได้เสียชีวิตไปแล้ว ตอนนั้นเธอเองได้แต่ร้องไห้ออกมาทำตัวไม่ถูก ไหนจะเรื่องลูกอีก เธอขอเวลาพูดคุยกับลูกสักนิดหนึ่งเพื่อแจ้งเรื่องนี้ให้กับลูกทราบต่อไป พอหน่วยพิสูจน์หลักฐานกับนักสืบมาถึง พวกเขาได้แวะลงไปดูในชั้นใต้ดินตามปกติ จากนั้นได้เชิญให้ดาลีนกับเจียวานนี่ไปให้ปากคำที่โรงพักครับ เธอได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้ตำรวจฟัง แต่สิ่งแรกที่เธอแจ้งไปคือ รถยนต์ของสามีเธอได้หายไป เธอได้แจ้งรายละเอียดต่างๆ บวกกับป้ายทะเบียน ให้ตำรวจช่วยสืบหาอีกที หลังจากนั้นเธอได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนวันที่ 19 ว่าเธอกับลูกชายออกไปช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านตามปกติ พอมาถึงบ้านพวกเขาได้เก็บข้าวของไปเรื่อย จนกระทั่งทั้งคู่เตรียมตัวเข้านอน ลูกชายของเธอได้บอกฝันดี แต่ทันใดนั้น เธอที่กำลังอยู่ในห้องครัว ได้ยินเสียงลูกชายขอให้ช่วย เธอจึงได้รีบวิ่งไปดู จนเห็นกับคนร้ายสองคนที่บุกเข้ามาในบ้านของเธอได้ยังไงก็ไม่รู้ เธอถูกคนร้ายตบไปที่ใบหน้าหนึ่งที เธอบอกว่าคนร้ายสองคนนี้มาตามหาเงินแล้วก็ยาเสพติด เธอไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นบ้านของพวกเขา เพราะเธอกับสามีไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลย ส่วนเรื่องเงินเองเธอไม่เคยไปพูดให้ใครฟังว่าเธอมีเงินเยอะมากมายอะไรขนาดนั้น แต่ทำไมพวกเขาถึงโชคร้ายได้ขนาดนี้ เธอได้อธิบายลักษณะของคนร้ายให้ตำรวจฟัง คนหนึ่งเป็นคนที่ตัวสูงใหญ่ แข็งแรง ใส่เสื้อกีฬา ส่วนอีกคนหนึ่งร่างเล็กผอมๆ ถือปืนขู่เธอกับลูก เธอเห็นหน้าตาของคนร้ายสองคนนี้ไม่ชัดมากเพราะมันมืด แถมเธอเองที่เพิ่งกลับมาถึงบ้าน จึงไม่ได้เปิดไฟไว้ทุกดวง ตอนนั้นเธอรู้สึกกลัวไปหมด เธอคิดว่าเธอคงไม่รอดแล้ว ตอนนั้นคนร้ายสองคนนี้ได้ลากเธอกับลูกไปที่ห้องนอน แล้วก็เริ่มทำการมัดมือมัดเท้าไว้ และคนร้ายยังขู่อีกด้วยว่า ถ้าไม่อยู่เฉยๆ ชีวิตของพวกเขาจะจบไม่สวยแน่ๆ เธอกับลูกก็ได้แต่เงียบ พอเวลาผ่านไปได้สักระยะ วินสตันได้กลับมาถึงบ้านพอดี เธอยังไม่แน่ใจถึงช่วงเวลา พอเธอรู้ว่าวินสตันได้กลับมาถึงบ้านแล้ว เธอได้แต่ภาวนาให้เขารู้ตัวแล้วหนีไป แต่สิ่งที่เธอได้ยินคือ มีคนต่อสู้เสียงดังกันมากๆ และเหมือนคนร้ายจะเอาชนะได้ จนเรื่องทุกอย่างค่อยๆเงียบไป เธอได้ยินเสียงของวินสตันกำลังสวดมนต์หรืออธิษฐานอะไรบางอย่าง เหมือนเขาจะรู้โชคชะตาของตัวเอง ว่าไม่น่ารอดไปได้แน่นอน ในขณะที่เธออยู่ในห้องนอนเธอได้แต่ภาวนา แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่พยายามแก้มัดตัวเองอยู่ พอเวลาผ่านไปได้หลายชั่วโมง จนแสงแดดค่อยๆสว่างขึ้น เสียงที่ได้ยินมันเงียบไป เธอเองสามารถแก้มัดตัวเองได้แล้ว จึงได้คว้ามือถือของลูกชาย รีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำอีกฝั่งของห้อง แล้วโทรแจ้ง 911 ตามที่ได้ยินไปในช่วงต้นเลยครับ พอตำรวจพูดกับดาเรนเรียบร้อย พวกเขาได้เชิญให้เจียวานนี่มาพูดคุยต่อครับ สิ่งที่เจียวานนี่พูดมาทั้งหมด มันสอดคล้องกับสิ่งที่แม่เขาพูดเลยครับ มันจึงไม่มีอะไรน่าสงสัยเจียวานนี่ แต่ในขณะเดียวกันตำรวจนายอื่นได้ทำการแกะรอยตามหารถยนต์ของวินสตันที่ถูกขโมยไป จนได้ไปเห็นกับรถต้องสงสัยคันนี้ จอดอยู่ที่ลานจอดรถข้างๆร้านอาหารแห่งหนึ่ง ตำรวจนายนี้จึงได้รายงานเรื่องของรถที่เห็นให้หน่วยอื่นๆทราบ ไม่นานครับ ตำรวจนายนี้ได้เดินเข้าไปในร้านอาหาร แล้วถามพนักงานในนั้นว่ามีใครเห็นเจ้าของรถคันนี้มาจอดไว้หรือไม่ มันจะมีพนักงานอยู่คนหนึ่งครับให้การว่า เขาเห็นผู้ชายผิวสีสองคน ขับรถมาจอดทิ้งไว้ แล้วมากินอะไรนิดหน่อย แล้วก็เดินออกไป โดยไม่ขับรถที่มาจอดไว้ออกไปด้วย แต่กลับนั่งแท็กซี่ออกไปด้วยกัน เขาเห็นว่ามันแปลกๆ แต่ไม่ได้เอะใจอะไรมากนัก ซึ่งลักษณะมันจะไปตรงกับสิ่งที่ดาลีนได้เล่าไปเลยครับ แต่ว่าตอนนี้คนร้ายอยู่ที่ไหน ต่อมาตำรวจได้ติดต่อหาบริษัทแท็กซี่ เพื่อตามหาคนที่ทำงานกะเช้าของวันนั้น แต่มันต้องใช้เวลาสักระยะกว่าบริษัทแท็กซี่จะตอบกลับมา ระหว่างนั้นตำรวจได้นำรถที่เจอแถวๆร้านอาหารไปตรวจสอบต่อไป พวกเขาได้ทำการเช็คลายนิ้วมือ แต่ไม่พบอะไรผิดปกติ ต่อมาตำรวจได้ไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านใกล้เคียง เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครทราบหรือเห็นอะไรเลยทำให้การตามหาเบาะแสของคนร้าย มันค่อยๆถดถอยลงไปเรื่อยๆ จากนั้นไม่นานครับ บริษัทแท็กซี่รู้แล้วว่าคนขับในเช้าวันนั้นคือใคร และได้ขอให้เธอมาที่โรงพักเพื่อแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติม เธอเล่าว่าประมาณ 7:13 น.ในวันที่ 20 มิถุนายน เธอได้ไปรับผู้ชายผิวสีสองคนที่หน้าร้านอาหาร แล้วไปส่งพวกเขาที่สถานีรถบัสแห่งหนึ่ง เธอได้อธิบายถึงเรื่องการแต่งตัวของพวกเขาว่า คนหนึ่งใส่เสื้อกีฬา อีกคนหนึ่งใส่เสื้อโปโล แถมมีกระเป๋าใบใหญ่ติดตัวไปด้วย พอตำรวจได้ข้อมูลนี้มา พวกเขาได้ติดต่อหาพนักงานในสถานีรถบัส เพื่อขอดูกล้องวงจรปิด สิ่งที่ตำรวจได้มาจะเป็นประมาณนี้ครับ จะมีผู้ชายสองคนที่ลงออกมาจากแท็กซี่ แล้วเดินไปด้านในเพื่อซื้อตั๋วรถบัสไปที่ไหนสักแห่ง ตำรวจได้ขอรายละเอียดของชื่อผู้โดยสารทุกคนที่ขึ้นรถไปในวันนั้นว่ามีใครบ้าง และนี่มันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยครับกว่าจะหามาได้หมด ในเวลาต่อมา ดาลีนได้เดินทางกลับไปที่นิวยอร์กซิตี้เพื่อแจ้งข่าวร้ายให้กับรอนทราบ รอนเองที่เพิ่งกลับมาถึงบ้านจากที่ทำงาน เขาเห็นว่าดาลีนกับภรรยาของเขากำลังนั่งร้องไห้กันอยู่สองคน เขางงมากว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นดาลีนค่อยๆพูดให้เขาฟังว่า ตอนนี้วินสตันได้เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งรอนที่นั่งฟังอยู่ไม่อยากจะเชื่อครับ เพราะน้องชายของเขาไม่เคยมีปัญหากับใครเลย โดยดาลีนได้อธิบายต่อว่า คนร้ายที่บุกรุกเข้ามาได้แต่ถามหาเงินกับยาเสพติด เธอเองรู้ว่าวินสตันไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแน่นอน แต่เธอไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมาถามหาอะไรแบบนี้ รอนไม่มีแรงที่จะพูดอะไรออกมาเลยครับ หลังจากที่ได้ยิน เขารู้สึกเหมือนตัวชาไปทั้งตัว เขาเสียใจมากที่น้องสุดที่รักต้องมาจากไปก่อนวัยอันควรแบบนี้ เขาทำอะไรผิดไป ตำรวจได้พยายามตามหาเบาะแสให้ได้มากที่สุดครับ จนพวกเขาได้ไปสอบปากคำเพื่อนร่วมงาน และคนอื่นๆในบริษัทที่เขาทำงานด้วย สิ่งที่ตำรวจได้มาคือวินสตันมีเพื่อนร่วมงานที่สนิทด้วยมากๆอยู่คนหนึ่ง โดยเธอมีชื่อว่าเรเบคก้า เธอได้ให้การกับตำรวจในตอนแรกว่า เธอไม่แน่ใจว่าเธอจะพูดเรื่องนี้ดีหรือไม่ แต่เธอกับวินสตันเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงาน และแอบคบหากันได้ราวๆ1 ปีแล้ว เธอเองมีสามีอยู่ด้วยแล้วนะครับ แต่ไม่มีความสุขมากนะ เช่นเดียวกันกับวินสตันที่เขารู้สึกว่าคนที่บ้าน หรือภรรยาไม่ต้องการเขาอีกแล้ว เขาไม่อยากกลับบ้านไปแล้วไปอยู่กับคนที่ไม่มีใจ ตอนแรกๆพวกเขาพูดคุยกันถึงปัญหาชีวิตครอบครัวกันก่อน แต่หลังๆมันเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น จนกลายเป็นความรัก พอเวลาผ่านไปได้ประมาณปีเศษๆดาลีนได้รับจดหมายฉบับหนึ่งเกี่ยวกับบิลค่าโทรศัพท์ครับ เธอดูเผินๆตามปกติ แต่เธอดันไปติดใจอยู่ที่เบอร์หนึ่ง ซึ่งมันมีการโทรหากันบ่อยมากจนผิดปกติ เธอได้ลองใช้มือถือของเธอโทรหาเบอร์นี้ดู โดยมันเป็นเวลา4 เดือนก่อนที่จะเกิดเหตุนะครับ พอโทรไปแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งรับสาย เธอพูดว่าเธอได้รับ missed call จากเบอร์นี้ เธอไม่รู้ว่าใช่เขาหรือเปล่าที่โทรมา แต่สามีของเรเบคก้าที่รับสาย บอกว่าเขาไม่ได้โทร แต่อาจจะเป็นภรรยาของเขา ซึ่งตอนนี้เธอกำลังหลับอยู่ จากนั้นดาลีนถามต่อว่ารีเบคก้าทำงานที่ไหน ซึ่งมันเป็นที่เดียวกันกับที่วินสตันทำอยู่เลยครับ ด้วยความสงสัยเธอจึงพูดกับสามีของเรเบคก้าไปว่าวินสตันกับรีเบคก้ากำลังนอกใจพวกเราอยู่ ซึ่งเธอได้ฝากให้เขาเตือนภรรยาตัวเองด้วยว่าอย่ามายุ่งกับสามีชาวบ้านอีก ตอนที่รีเบคก้ารู้ว่าวินสตันนั้นเสียชีวิตจากปากตำรวจ เธอเองก็อดที่จะเสียใจไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะพวกเขามี plan ที่จะหย่ากับคู่รักของตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน พวกเขามีความฝันที่อยากทำอะไรด้วยกันมากมาย แต่สุดท้ายวินสตันต้องมาจากไปเสียก่อน ตอนนี้ตำรวจเองเริ่มสงสัยแล้วว่าสามีของเรเบคก้าอาจจะเป็นคนก่อเหตุนี้หรือเปล่า เพราะด้วยความโกรธที่วินสตันมาเป็นชู้กับภรรยาของเขา ซึ่งเรื่องนี้มันสามารถเป็นแรงจูงใจได้เป็นอย่างดี ที่ทำให้คนเรากล้าทำอะไรผิดๆโดยที่ไม่รู้ตัว ตำรวจต้องเร่งหาข้อมูลอย่างเร็วที่สุด จากนั้นพวกเขาได้เดินทางไปที่บ้านสามีของรีเบคก้า โดยชื่อสามีของเธอคือไมเคิลนั่นเองครับ พอไมเคิลได้เปิดประตูออกมา สิ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวของตำรวจคือ คนร้ายเป็นคนผิวสีนี่ แต่สำหรับไมเคิลไม่น่าจะใช่คนร้าย อย่างไรก็ตามไมเคิลอาจจะเป็นคนจ้างวานผู้ชายสองคนนั้นให้ก่อเหตุก็เป็นได้ พวกเขาจึงได้ขอเข้าไปคุยในบ้าน ซึ่งไมเคิลเองไม่ได้ปฏิเสธใดๆ เขาให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี หลังจากที่มีการพูดคุยกับไมเคิลเสร็จแล้ว ตำรวจได้มีการตรวจเช็คประวัติการโทรเข้าออกของเขา เช็คจากพยานดูว่าเขาอยู่ที่บ้านจริงหรือไม่ในช่วงที่เกิดเหตุ โดยข้อมูลตามที่ตำรวจได้มา มันชัดเจนแล้วว่าไมเคิลไม่ใช่ผู้อยู่เบื้องหลังของเรื่องทั้งหมด ตำรวจต่อมาได้พยายามรวบรวมรายชื่อของญาติๆจากวินสตันและดาลีนครับ เพื่อที่จะสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติม แต่ตำรวจยังไม่ทันจะได้สอบถามคนเหล่านั้นเลย พี่ชายคนหนึ่งของดาลีน ที่วินสตันไปเจอช่วงที่ทำความรู้จักกันใหม่ๆ โดยพี่ชายคนนี้มีชื่อว่าโนอา เขาได้ติดต่อหาตำรวจและบอกว่าเขากับทุกคนในครอบครัว พร้อมเต็มที่ที่จะช่วยเหลือตำรวจให้ได้มากที่สุด ถ้ามีอะไรให้พวกเขาช่วย บอกมาได้เลย เขากับเจฟฟรีย์พร้อมช่วยเสมอ ตำรวจเองตอนนั้นรู้แล้วนะครับว่าสมาชิกของครอบครัวดาลีนมีใครบ้าง แต่ประเด็นคือดาลีนไม่เคยเอ่ยชื่อของเจฟฟรีย์ให้กับตำรวจฟังเลย โนอาจึงบอกไปว่าเธออาจจะลืม อย่างไรก็ตาม ถ้ามีอะไรให้บอกเขาได้ตลอด ตำรวจได้ถามก่อนจะวางสายไปว่าเจฟฟรีย์อาศัยอยู่ที่ไหน โนอาบอกว่าเขากับเจฟฟรีย์อาศัยอยู่ที่เดียวกันในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ตามประวัติแล้วเจฟฟรีย์เคยมีคดีติดตัวมากมาย เข้าออกคุกเป็นว่าเล่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติด หรือทำร้ายร่างกายและอื่นๆ แต่ระหว่างที่พวกเขากำลังตรวจเช็คประวัติของเจฟฟรีย์ มีรายงานจากหน่วยพิสูจน์หลักฐานมาว่า พบเอกสารพาสปอร์ต ใบเกิดและเอกสารสำคัญอื่นๆอยู่ในบ้านของดาลีนด้วย โดยชายคนนี้มีชื่อว่าเรนนี่ คาซิมี่ครับ คำถามตอนนี้คือทำไมเธอถึงมีเอกสารเหล่านี้ได้ ต่อมาตำรวจได้ทำการเปรียบเทียบชื่อระหว่างเรนนี่กับรายชื่อของผู้โดยสารที่เพิ่งได้รับมาจากสถานีรถบัสครับ ซึ่งมันจะมีชื่อของเรนนี่ไปอยู่ใน list นั้นด้วย ไม่เพียงแค่นั้น ชื่อของเจฟฟรีย์ก็ดันไปอยู่ใน list ของชื่อผู้โดยสารรถบัสคันนั้นด้วยครับ พอเปรียบเทียบใบหน้าและอื่นๆ มันเห็นได้ชัดเลยว่าสองคนนี้คือคนคนเดียวกันกับที่ขึ้นรถบัสไปแน่นอน นั่นหมายความว่าทั้งเรนนี่และเจฟฟรีย์คือคนที่อยู่เบื้องหลังคดีนี้แล้วจริงๆ แต่ทำไมพวกเขาถึงทำเรื่องพวกนี้ลงไปได้ ตำรวจได้เชิญให้ดาลีนมาที่โรงพักอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่ออธิบายในส่วนของเจฟฟรีย์ เธอให้เหตุผลว่าเธอกับพี่ชายคนนี้มีปากเสียงกัน จนไม่พูดคุยกันมาเป็นเวลา 2-3 เดือนแล้ว เธอจึงไม่ได้เอ่ยชื่อของเขาออกไป ตำรวจถามต่อว่าเธอรู้หรือเปล่าว่าวินสตันแอบนอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่น เธอบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องนี้เลยครับ ซึ่งสำหรับตำรวจมันแปลกมาก เพราะที่รีเบคก้าได้เล่าให้ฟังมันคนละเรื่องกันเลย ตำรวจถามอีกครับว่าทำไมเธอถึงมีเอกสารเกี่ยวกับเรนนี่อยู่ในบ้าน เธอตอบว่าเรนนี่เป็นคนที่มาเช่าบ้านที่เธอกับวินสตันซื้อด้วยกัน เธอจึงเก็บเอกสารเหล่านี้ไว้ นอกจากนี้เธอเห็นว่าเขามาจากที่เดียวกันกับวินสตัน เธอกับวินสตันจึงพยายามช่วยเรนนี่จัดการกับเอกสารต่างๆให้เขาสามารถอยู่และทำงานในอเมริกาได้แค่นั้นจริงๆ เธอไม่รู้อะไรอย่างอื่นนอกจากนี้เลย อย่างไรก็ตามด้วยหลักฐานที่มันมีอยู่มากพอสมควร ตำรวจจึงได้ออกหมายจับพวกเขาทั้งสองคนครับในคดีฆาตกรรม แต่สำหรับเจฟฟรีย์เขายอมมอบตัวกับตำรวจเพื่อแสดงความจริงใจ แต่เรนนี่หายเงียบไปเลย จนตำรวจได้ส่งทีมงานไปตามจับเขาในภายหลังครับ พวกเขาทั้งสองคนแม้ว่าจะอยู่ในการดูแลของตำรวจ แต่พวกเขาไม่ได้ให้ความร่วมมือใดๆเลยนะครับ ซึ่งตำรวจก็ไม่ยอมแพ้แต่อย่างใด พวกเขาได้พยายามหาหลักฐานมัดตัวพวกเขาทั้งสองคนให้ได้ โดยเจาะลึกลงไปดูความเชื่อมโยงระหว่างเจฟฟรีย์ที่เป็นพี่ชาย และเรนนี่ที่เป็นผู้เช่าบ้าน ว่าพวกเขาทั้งสองคนกับดาลีน มีอะไรที่ยังไม่บอกอีกหรือเปล่า ตำรวจได้ทำการตรวจเช็คการเงินของดาลีนดูครับ ว่าช่วงเวลาก่อนและหลังเกิดเหตุเธอใช้ไปกับอะไรบ้าง ซึ่งก่อนเกิดเหตุไม่ถึง2วัน เธอได้ไปซื้อของไม่ว่าจะเป็นเชือก ถุงพลาสติก มีด และก็กระเป๋าเป้สะพายหลังลายพราง พอไปเปรียบเทียบกับหลักฐานที่อยู่ในบ้าน หรือรถยนต์ของเธอเอง พวกเขาไม่เห็นสิ่งเหล่านี้เลย แต่บางอย่างมันจะไปอยู่ที่ตัวของวินสตันบ้าง นอกจากนี้กระเป๋าเป้ลายพราง มันดันไปอยู่กับเจฟฟรีย์ที่เป็นพี่ชายของเธอซะอย่างนั้น เมื่อตำรวจมีหลักฐานที่เชื่อมโยงกันได้อยู่พอสมควร พวกเขาได้ขับรถไปจอดรอเธอเลิกงานครับ พอเธอเดินออกมาจากที่ทำงาน ตำรวจได้เดินเข้าไปจับกุมเธอทันที ในข้อหาฆาตกรรม พอเรนนี่รู้ว่าดาลีนถูกจับไป เขาได้ตัดสินใจพูดบางสิ่งบางอย่างในมุมของเขาออกมาบ้างครับ เขาเปิดเผยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมด คือดาลีนจริงๆ เธอได้วานให้เขาช่วยจัดการสามีของเธอ เธออ้างว่าสามีของเธอเป็นคนที่มีเงินเก็บเยอะ ถ้าอยากได้เงินไปใช้ เดี๋ยวเธอจะจัดการแบ่งให้ แต่อะไรนอกจากนี้ เธอไม่มีข้อเสนออื่นๆให้เลย สิ่งที่ทำให้เขายอมทำตามทั้งหมด ส่วนหนึ่งก็มาจากเงินด้วย แต่อีกส่วนหนึ่งคือ เธอได้พยายามช่วยเขาให้มีงานทำและสามารถอยู่ที่นี่ต่อไปได้ แถมยังช่วยให้เขาพาครอบครัวมาอยู่ด้วยได้อีก เขารู้สึกเหมือนติดหนี้บุญคุณ และเธอยังบอกอีกด้วยว่า เขาคือคนที่เธอไว้ใจที่สุด ไม่เพียงแค่นั้นตามรายงานเปิดเผยว่า เขากับเธอเองก็แอบไปมีอะไรด้วยกันครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีความสัมพันธ์ลับๆแบบนี้มามากกว่า1ปีแล้ว ตำรวจได้ถามต่อว่าดาลีนเคยพูดอะไรเกี่ยวกับการหย่าไหม เขาบอกว่าเธอไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย เพราะเธอไม่อยากสูญเสียทรัพย์สินที่สร้างร่วมกันไป ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านต่างๆ เพราะถ้าหย่ากันแล้ว มันจะทำให้เธอรู้สึกเหมือนแพ้ทุกอย่าง แม้ว่าถ้าหย่ากันแล้ว ทั้งหมดจะถูกแบ่งครึ่งก็ตาม แต่ในใจของเธอมันเหมือนไม่ได้อะไรเลย ที่เธออยากจะกำจัดสามีตัวเอง แล้วของทุกอย่างจะได้ตกเป็นของเธอ ดาลีนเป็นคนที่คิดแผนการทุกอย่าง เธอบอกว่านี่คือแผนการที่ perfect ที่สุด แล้วเธอได้เริ่มเอ่ยชื่อของเจฟฟรีย์พี่ชายของเธออีกคนหนึ่งครับ ที่ร่วมก่อคดีนี้ด้วยกัน พอตกลงกันได้หมดแล้ว ในวันเกิดเหตุพวกเขามีกุญแจสำรองจากดาลีนนะครับ พวกเขาได้เข้าประตูหลังบ้านไปหลบซ่อนก่อน เพื่อไม่ให้เจียวานี่เห็น พอดาลีนกับลูกชายมาถึง เรื่องทั้งหมดได้เกิดขึ้นตามที่ผมได้เล่าไปในช่วงต้นเลยครับ เรนนี่ที่เป็นพยานสำคัญในเหตุการณ์นี้ เขาได้เล่ารายละเอียดต่างๆให้ตำรวจฟังอย่างละเอียด พอเรื่องได้ไปถึงในชั้นศาล ศาลเองไม่ได้ใช้เวลานานในการตัดสินเลยครับ รวมไปถึงคณะลูกขุนด้วย ศาลได้ตัดสินไปว่าเรนนี่มีความผิดจริง แต่เขายอมเปิดเผยเรื่องทุกอย่างออกมา ศาลจึงได้ตัดสินให้เขาติดคุกเป็นเวลาทั้งหมดเพียง 8 ปีเท่านั้น ในข้อหาสมคบกันกระทำความผิด ส่วนเจฟฟรีย์ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง และต้องเข้าไปอยู่ในคุกตลอดชีวิตครับ นอกจากนี้ผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดอย่างดาลีน ถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลาทั้งหมด 40 ปีเท่านั้น ในข้อหาฆาตกรรม หลังจากที่เรื่องทุกอย่างได้จบลง เจวานี่ได้ถูกครอบครัวหนึ่งรับไปอุปถัมภ์ต่อไปครับ พี่ชายของดาลีนเองยังไม่อยากจะเชื่อจนถึงทุกวันนี้ ว่าเธอจะมีจิตใจที่โหดร้ายอะไรได้ขนาดนี้ พวกเขาดูรักกันดี และไม่เคยรู้เลยว่ามีปัญหาอะไรกัน มันน่าเศร้าใจแทนครอบครัวของวินสตันมากๆ พี่ชายของวินสตันอย่างรอนเองได้แต่ทำใจครับ เขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปทำอะไรได้ น้องชายเป็นคนที่ทุ่มเททุกอย่าง เป็นพ่อบุญทุ่มเลยก็ว่าได้ อ่อมน้อมถ่อมตน แต่ต้องยอมรับว่าความรักในครั้งนี้ มันทำให้เขาต้องจากไปก่อนวัยอันควร และดาลีนสมควรจะต้องเข้าไปอยู่ในคุกแล้ว แล้วมันน่าจะนานกว่า 40 ปีด้วยซ้ำ ในเมื่อสุขจากภายนอกไม่เที่ยง ก็มีแต่สุขจากภายในเท่านั้นที่เราจะพึ่งพาได้ ถึงตรงนี้ก็จะพบว่าจะสุขหรือทุกข์มิได้ขึ้นอยู่กับว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเรา แต่อยู่ที่เราจะรู้สึกอย่างไร หรือวางใจอย่างไรต่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่างหาก สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก ยังไงผมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ